พี่ปิ๊บครับ
ว่า
มีคนบอกว่านิสสันรุ่นฝาแดงเนี่ยโคตรทนเลยครับ
โอ้โหคนถามมานี่จะเป็นคนยุคเฮียเลยนะ
ยุคไหนครับ
ก็คือ TD 25 TD 27ฝาแดงจอหักจอโค้ง
โอ้โห
ก็คือเป็นนิสสันยุคเก่าเลยนะ
นะ
เฮียบอกได้เลยว่ายุคนั้นถ้าใครใช้เนี่ยเขาเรียกว่าอึดถึกทนไม่แพ้ D-Max เลยนะ
โอ้โห
คือรุ่นนั้นเนี่ยมันไม่จุกจิก จ๋ารู้ไหมว่าสมัยก่อนเสื้อสูบฝาสูบเนี่ยมันไม่ใช่อลูมิเนียมแบบนี้นะ
ครับ
มันเป็นเหล็กหล่อเพราะฉะนั้นเหล็กหล่อคืออะไร
อ๋ อ เยี่ยมไงพ้นครับ
ทนบิดตัวยากทนความร้อนได้ดีแต่มันหนักนะ
ครับ อ๋อ
ก็ยุคเก่าๆยังเทคโนโลยีไม่มาเนาะ
ครับ
แล้วก็พอฝาเสื้อเนี่ยเป็นเหล็กหล่อแล้วเนี่ยระบบกลไกหัวฉีดเนี่ยก็เป็นกลไกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น mechanical นะไม่ใช่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะหัวฉีดก็เป็นปั๊มธรรมดาเองไม่ได้ยุ่งยากเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จุกจิก
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็เรื่องวาล์วโหเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เป็น double overhead camshaft ใช่ไหมสมัยก่อนเป็นวาล์ว2ตัวเอง
เอาธรรมดาครับ
8วาล์วเอง
เออ
4สูบ8วาล์วก็ไม่ได้จุกจิกเลย
เขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ
รุ่น TD 25 TD 27ฝาแดง
เอาเรียกง่ายๆครับบิ๊กอะไรครับ
ก็ คือเหมือนที่บอกอ่ะเป็นรุ่นที่ Big M จอโค้งจอเหลี่ยมยุคเก่าๆอ่ะถ้าใครเกิดทันนะ
โอ้โหครับผม
อึดถึกทนจริง
สุดยอดเลยครับ
แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ปูดปาดนะ
อ๋อ
กำลังแรงม้าแรงบิดก็ไม่ได้เยอะ
เรื่อยๆครับ
แต่เน้นอึดถึกทนจริงถ้าใครเป็นสาวก
เออ
Big M ยุคนั้นเนี่ยเฮียบอกได้เลยมีเก็บไว้นะเพราะว่าไม่จุกจิกแล้วก็ใช้ดีด้วย
ครับ เฮียรับซื้อไหมครับ
รับดิหาว่าให้ลูกน้องไปใช้ก็ได้นะ
<laughs> เออ
ใครหาอยู่มี TD นะเอามาหาเฮียได้นะฝาแดงเนี่ยโหในตำนานเลยยังไงฝากไว้ด้วยครับสาวก
ครับผม
Big M ของดีก็มีนะเฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ
ครับ